สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาถูกนะคะ วันนี้แม่ค้าจะขอมารีวิวเพิ่มเติมในส่วนของตัว iPhone หก เอส นะคะ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะคะ ที่เปิดราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ อันดับแรกก็คือให้ดูก่อนว่าข้างในนะคะ มีอะไรบ้างในกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมีหูฟังเหมือนแท้นะคะ อะแดปเตอร์สายชาร์จนะคะ แล้วก็เป็นที่จิ้มซิมนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดนาโนซิมเหมือนของแท้นะคะ โอเค จะให้ดูภายในละกันว่าสเปคมาใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เครื่องมาใหม่สเปคใหม่นะคะ แจ่มนะคะ อ่า ก็ ก็จะให้ดูว่าข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นปลากัดขยับได้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง ปลากัดขยับได้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือได้ แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับตัวนี้จะไม่จดจำลายนิ้วมือนะคะ อ่า แล้วก็ที่ อ่า เด่นขึ้นมาเลยนะคะ มันสะท้อนแสง ที่เด่นขึ้นมาเลยก็จะเป็นตัว อ่า โอเค ก็จะเป็นตัว App Store นะคะ ที่สามารถโหลดแอปได้จาก App Store เลยเหมือนตัว Apple เลยนะคะ ตัว iPhone แท้ๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ สามารถโหลดได้เลย จะโหลดแอปตัวไหนนะคะ อย่างเช่นเกมนี้นะคะ Subway ก็เข้าไปโหลด แล้วก็ install ได้เลย ตามนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเข้า Play Store นะคะ เหมือนตัวรุ่นก่อนๆนะคะ แล้วก็บางคนสงสัยว่ามันมืดนะคะ ตอนกลางคืน สงสัยว่า อ่า ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง สเปคนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ ซี พี ยู สี่ คอ นะคะ แล้วก็ความจำภายในอยู่ประมาณหกจิกนะคะ รวมกันนะคะ แล้วก็แรมนะคะ บอกมาประมาณสี่จิกนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ประมาณสองจิกนะคะ แรม กล้องถามว่าชัดไหม อันนี้ Android สี่จุดสองจุดสอง นะคะ กล้องถามว่าชัดไหม ชัดนะคะ อ่า ลองถ่ายกลางคืนนะคะ สำหรับกล้องหลังเนาะ ก็จะเป็นนี่เลย ชัด ชัดนะคะ ชัดมากเลย ถ้าเทียบกับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็แม่ค้ามีรูปที่ถ่ายกล้องหน้าของกลางวันด้วยนะคะ ก็ใครสนใจก็คือทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นธีมเหมือน อ่า iOS เก้าจุดศูนย์ นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ขึ้นลงได้หมดนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ อย่างนี้เลย ลื่นไหลนะคะ ทัชสกรีนดีมาก กล้องชัดมากนะคะ ถ้าเทียบกับราคาแล้ว ใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญคือโหลดแอปได้จาก App Store เลยนะคะ เหมือนเลย เหมือนของแท้ทุกอย่างเลยนะคะ วัสดุข้างหลังก็คือเป็นอลูมิเนียมนะคะ เหมือนของแท้เช่นกัน ใส่เคสแท้ได้ อุปกรณ์แท้ได้ทุกอย่างนะคะ Apple เงานะคะ ข้างหลัง แฟลชสองสีนะคะ แม่ค้าเปิดราคาถูกมากนะคะ บอกเลยเฟซอ่าบางคนถามว่าเฟซเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้ Facebook คือก็ยังเหมือนตัว Android อยู่เนาะ ข้างหน้า Facebook ข้างใน Facebook อย่างนี้นะคะ ก็ยังเหมือนตัว Android อยู่นะคะ ก็แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ สามารถเล่นได้นะคะ เมื่อกี้เข้าแล้ว โอเค นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ Facebook ทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนตัว Android เนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ภายนอก แล้วก็การโหลดแอปอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ อืม แป้นพิมพ์นี่นะคะ แป้นพิมพ์ ก็ถือว่าลื่นไหลนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ตัวนี้ ให้ดูทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ ตั้งค่าปุ๊บก็เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะคะ ตัวเฟืองนี่นะคะ setting นะคะ แล้วก็ไปที่ touch and touch ไอ ดี and รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มลายนิ้วมือนะคะ นี่นะคะ เพิ่มลายนิ้วมือ แล้วก็ให้เราวางไป วางเลย วางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็ม continue นะคะ ปุ๊บ ก็ให้เปิดรหัส เปิดการตั้งค่าล็อกหน้าจอนะคะ ก็ใส่รหัสไปเลยนะคะ อ่า หกหลัก อะไรเนี่ย หกหลัก หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง รู้เรื่อง นี่นะคะ ก็สแกนลายนิ้วมือปุ๊บ ก็จะเข้าไปสู่หน้าหลัก แต่ตัวนี้คือเป็นตัวรองท็อปเนาะ ก็จะไม่จดจำลายนิ้วมือ สามารถใช้นิ้วไหนก็ได้ อย่างนี้นะคะ อ่า แต่ก็เพิ่มขึ้นมาคือประกาศขยับได้ อ่า นะคะ ตั้งค่าหกหลักนะคะ ในการปลดล็อกนะ อ่า โอเค ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แม่ค้ามีจำนวนจำกัดนะ ตัวนี้โอเคจริงๆนะคะ กล้องหน้าก็ชัดนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย เกินราคาเลย กล้องหลังก็ยิ่งชัดนะคะ ใครอยากเห็นรูปนะคะ ก็คือทักกันเข้ามาได้นะคะ inbox เดี๋ยวส่งหน้าแม่ค้าให้ดูนะคะ ก็ยังไงสอบถามกันเข้ามาได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ แถมเคสและติดฟิล์มกระจกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ